แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
แต่ ลำลองให้อาโรนสรุปแบบข้อตกลงที่เราเล่น
เนี่ยยังไม่ได้คุยเลยเนี่ยอาโรน อาโรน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 
สรุปที่เราเล่นกับทุกกี้พวกผมฟังหน่อยเดี๋ยวผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เมื่อกี้ไม่ได้มีใครตั้งใจฟังเลยเหรอ
ผมเพิ่งเข้ามาไม่รู้เรื่องเลย
ผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆก็
ไม่ตั้งใจฟังกันเลยเหรอ
วันอังคารกับวันพุธจะมีเล่น story กับสุกี้ เดิมพันก็คือ ถ้าเขาชนะเราเขาจะได้ล้านหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าเขาแพ้เรา
ไม่ใช่5 วันหรอ
ถ้าเขาแพ้เราอย่าขัดผู้ใหญ่กำลังพูด ถ้าเขาแพ้เรา เขาจะเสีย500,000แล้วก็2แพ็กแก๊ง ครับการเล่น story ใช้1ปืนใน1 fight ยกเว้นตอน ไล่เพื่อนนะครับไล่ช่วยเพื่อนช่วยเกตเพื่อน เราจะยิงรอเขาได้ ครับแล้วก็ไม่เล่นกักบ้านจะแบบจะมาเซตในบ้านได้
เจไดโดนแล้วเจไดโดน
ประมาณนี้
เจไดโดน เจไดโดน
ครับไม่ไงครับนักเรียน
ผมพูดได้ยังครับผมพูดได้ยัง
พูดได้เลยครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นี่อันนี้ให้ทุกคนพูดได้ยังเนี่ย
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
โอเคโอเค
เฮ้ยขอบพระคุณครับน้องจูนขอบคุณครับขอบคุณครับได้แล้ว
ไม่เอาไม่ได้ยึดบ้านเหรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาได้ร้านเหรอนึกว่าชิงบ้าน
ร้านครับร้าน
เขาบอกว่า
ไม่สรุป5 วันเลย1 อาทิตย์เนี่ย
เฮ้ยผู้ใหญ่ฟังผู้ใหญ่ก่อนดิฟังผู้ใหญ่ก่อน
ก็ไม่รู้ครับตอนคุยกันเขาบอกว่า1 อาทิตย์ก่อนผมไปงัดไอเนี่ย
สั่งค่า
ไปงัดร้านแพ็คอะ
ไม่ใช่5 วัน
ไม่รู้ ไม่แน่ใจสรุปกี่วันครับบอส
5 วัน5 วัน
ก็ถือว่าอาแบบตั้งใจฟังดี
ใช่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  แต่คือหลังจากนี้คือถ้าโลนพูดอย่าขัดนะจะได้
ผู้ใหญ่เขาจะฟังเราอะ
เราด้วยทุกคนด้วยเนี่ยอย่าพูดอย่าขัดก็พอเดี๋ยวโดน
แล้วที่รามพูดไว้อะว่าแบบ story นี้ให้อาโรน call fight คุมแบบ IGL จริงปะ
เราน่าจะเสียล้านนะวันนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ พูดนะแต่ต้องพูดนะเพราะว่าผมก็คือใครเข้ามาใหม่ผมให้เป็น IGL หมดทุกคนสามารถ call fight ได้ อะอย่างคิมมาไหนลอง call fight โชว์ดิ
กลุ่มรถลำกูรถลำ ลงไฟลงไฟ ชักปืนชักมีดชักดาบ เนี่ย
อย่างส่งเสียงเล่นซ้าย
เลนซ้ายถมซ้ายถมซ้าย
พี่ตีเมื่อไหร่นะไอ้บอก
ไหนตังกวยโชว์ดิโชว์รวนดิขนาดตังกวยเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ
เฮ้มึงชุบเพื่อนดิ
วันอังคารปะ
ดันไปซ้ายดันไปซ้ายซ้ายเขาเยอะซ้ายเขาเยอะปิดตัวชุบด้วยมีดปิดตัวชุบ
เห็นไหมขนาดตังกวยไม่ค่อยพูดนะในแก๊ง
วันปะ24
ไหนอารอนโชว์
พี่ทามาเก็บตัวหลุดได้
พอฟังครับ
อะไรนะ ใช่ใช่ในโชว์ดิ
ได้มานี้ กูเฉิดฉายละ
เคสจุบเพื่อนครับเคส
อันนี้คือในไฟล์เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อก็เข้าใจแล้วว่าพอวันนี้ที่วันนี้เสียงเบาก็เพราะว่าแบบ30-40 ชั่วโมงแล้วไงก็เลยเสียงเบาแต่วันนั้นอ่ะวันนั้นแบบคือแบบดังมองก็มองเถอะวันนั้นอ่ะดูทรงแล้วชาร์จพลังเต็มอ่ะวันนั้นอ่ะ
วันนั้นก็เท่านี้แหละครับ
ดูไม่ขึ้นเลย ไหนลองยกสถานการณ์วันนั้นดิวันนั้นที่แบบนอนเต็มอิ่มเลยกินข้าวอิ่มๆเลยอ่ะไหนลองคอไฟดิ
ตาย เพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อน นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้คือกดเลเวลหนึ่งกดเลเวลลองกดเลเวลสุดๆอ่ะแบบ
เป็นเลเวลแบบพัดลมหรือเปล่า
เลเวลสุดๆแต่ว่าเขา buff R แบบยับแล้ว R แบบโดนเขาไอ้นั่นอุ้มเอ๋อแล้วแบบเอโรนไอ้
จะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว
เอ๋อเอ๋อไงเอ๋อเอ๋อเขา buff
เอ๋อแน่โลนมึงเอ๋อแน่
buff สวนเข้าไป buff สวนเข้าไป
พูดตอนสลบเหรอ
ไม่หมายถึงว่ารอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่เราแค้นนะเราแค้นมาจากรอบเก่าที่เราโดนเขาแบบเขาอุ้มเอ๋อ
ตาย คนมาครับ
หลานมาหลานมา
หลับวาร์ปเฉย
ไปนะผมก็ไปละ
นั่นน่ะ
เขาดูนะ ใส่
โสดครับโสดไหมครับ
หลานกูแท้ๆมึงก็หลานกู
มาใครครับ
มาหาใครครับมาหาครับ
มีข้าวกินไหมครับมีข้าวกินไหม
ไม่มีอ่ะ
มา